สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับผม ก็ ผมเป็น สมาชิกช่องไม้ครับผม ก็ ก็ควักเนื้อควักตัวกับ ปีปีด้วยครับผม ก็ ชื่อช่องของผมก็หลวงวุฒิ สตอรี่ครับ ก็ ควักควัก พี่น้อง ตกตกคนด้วยครับผม ก็ ช่องของผมก็ทำ คลิปเกี่ยวกับ กิจ กิจวัตรประจำวันครับผม ก็ ทำหลายทำส่วนประมาณนี้ครับผม ก็ และ คลิป ตัวต่อไปครับผม ก็ ก็ควัก อ่าก็ อ่า ก็ควักด้วยนะครับ ก็ควักช่องไม่ด้วย ก็ ยังเป็นน้องไม่นะครับปวดก็ ไม่ใครจับปากตาเลยนะครับ ก็ควักด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ควักกับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็ แนะนำได้นะครับผิดพลาดประการใดก็ ติชมกันเข้ามานะครับ ก็ สำหรับน้องไม้นะครับ หลวงวุฒิ สตอรี่ครับผม ก็ ควักด้วยนะครับ เพื่อ ทำรายได้นะครับ ทำสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟ นะครับ กับ คนอื่นๆนะครับเหมือนกับคนอื่นๆก็บ้างนะครับ ก็ ก็ควักจองด้วยนะครับทุกคน หลวงวุฒิ สตอรี่ครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ คลิปก็ลง ไม่มากนะครับลงไปก็ ทาง คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ก็ เปื่อนเปื่อนหรือปีปีนะครับ น้องๆก็ได้จม ได้เล่กันแล้วก็ปิดปลาดประกันใดก็ ก็ไปด้วยนะครับ แล้วก็ติชมกันเข้าเข้ามาได้นะครับ ติชมกันมาแนะนำนะครับ ครับ ก็ หลวงวุฒิ สตอรี่ครับผม ก็ฝาก กับพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ก็เป็น จองไม้นะครับ จองไม้ เป็นน้องไม้ ในยูทูบเบอร์นะครับ ก็ ฝากฝากด้วยนะครับ กับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังตื่นเต้นนะครับรับน้องไม่ ปวดก็ ไม่ ไกลกรอง แต่เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับ สำหรับ หลวงวุฒิ สตอรี่ครับผม จองของผมเองครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม หลวงวุฒิ สตอรี่ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม